ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่สามร้อยสิบเอ็ด เมื่อได้ยินแบบนั้นเมเรดิตไม่รู้สึกโกรธใดๆอีกทั้งเธอยังยิ้มออกมา วีล่าควินฉันคิดว่าในที่สุดเธอก็บ้าไปแล้วอย่างสมบูรณ์แบบเธอกล้าพูดออกมาโดยที่ไม่อายเลยหรือไง ไม่มีทางบ้าได้ขนาดนี้ถึงแม้ว่าเธอจะบ้าไปแล้วก็ตามมาเดลีนโต้กลับอย่างไม่แปลกใจในเมื่อทุกอย่างมาถึงจุดนี้แล้วนี่เธอยังคิดว่าเจเรมี่ต้องการเธออยู่อย่างนั้นเหรอ ฮะอย่าฝันไปเลยนี่เธอคิดว่าเจเรมี่ต้องการที่จะอยู่กับเธอถึงแม้ว่าเขาจะไม่ต้องการฉันงั้นเหรอเมเรดิตกอดอกและหัวเราะอย่างภาคภูมิใจภายในดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจวีล่าควินจะต้องให้ฉันบอกไหมต่อให้เธอจะศัลยกรรมรูปร่างให้เปลี่ยนไปแค่ไหนแต่ผู้หญิงที่รักและไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครมาแทนที่ไม่ได้ก็คือฉัน ขณะที่เมเรดิตแสดงท่าทีหยิ่งผยองนั่นทำให้มาเดลีนยิ้มแทนที่ไม่ได้เธอพูดคำนั้นซ้ำเหมือนต้องการสื่อบางอย่างเธอยิ้มออกมาก่อนที่จะหยิบเอาไวน์ที่อยู่ตรงหน้ามาเปิดและรินลงไปเกือบครึ่งแก้ว ผู้หญิงชั่วร้ายสกปรกมีจิตใจเหมือนงูเห่าแบบเธอที่ยังอยู่ในโลกนี้เธออาจถูกมองว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่น่าแปลกใจที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้มาเดลีนพูดออกมาอย่างสบายๆพลางถือแก้วไวน์ขึ้นและแกว่งไปมาเบาๆก่อนเธอจะยกมันขึ้นมาจิบ บ้าเอ้ยเธอกล้าพูดแบบนี้กับฉันออกมาได้ยังไงสีหน้าของเมเรดิตแสดงถึงความโกรธออกมาทันทีที่ได้ยินมาเดลีนด่าเธอแล้วยังมีหน้ายกไวน์ขึ้นมาชิมอย่างสบายใจ มันทำให้เธอรู้สึกโมโหและรำคาญมากฉันเตรียมไวน์นั้นไว้สำหรับอาหารเย็นใต้แสงเทียนกับเจเรนี่คืนนี้เธอกล้าดียังไงมาดื่มมัน ทันใดนั้นเมเรดิตยื่นมือออกไปอย่างดุเดือดและปัดแก้วไวน์ที่มาเดลีนถืออยู่น้ำในแก้วสีแดงไหลออกมาเล็กน้อยและหยดลงบนชุดสีขาวของดอกแมกโนเลียที่มาเดลีนสวมอยู่ เมื่อเห็นว่ากระโปรงมาเดลีนเปื้อนเมเรดิตหัวเราะเยาะออกมา อืมวิล่าควินฉันขอแนะนำให้นะว่าควรเก็บเวลาของตัวเองไว้จะดีกว่าเพราะใบหน้าของเธอที่คล้ายกับนางมาเดลีน เธอจะถูกเหยียบอยู่ใต้เท้าของฉันเหมือนที่ยายนั่นเคยเป็นเธอก็เป็นเหมือนกับนางผู้หญิงแพทยาคนนั้นเขาไม่มีค่าพอที่จะมาต่อกรกับฉันไม่ควรแม้แต่มาอยู่ใต้รองเท้าของฉันด้วยซ้ำอะ เมเรดิตยังพูดคำอวดที่เหนือกว่าไม่จบเธอถูกของเหลวเย็นเฉียบสาดเข้าให้ที่หน้า เธอกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจตอนที่จะเห็นว่ามาเดลีนได้สาดไวน์ในแก้วตัวเองทั้งหมดใส่หน้าเธอ แกเมเรดิตโกรธขึ้นมาทันทีบริเวณหน้าอกของเธอหายใจเข้าออกอย่างหนักหน่วง ใบหน้าที่ชั่วร้ายของเธอถูกเคลือบไปด้วยไวน์และของน้ำเหล่านั้นไหลผ่านแก้มของเธอจากรอยบาดแผลที่หน้าที่ยังไม่หายดีก่อนจะหยดลงไปบนเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ ไวน์ขวดนี้รสชาติดีเธอจะได้ชิมมันตามสมควรแล้วจริงไหมหรือที่ยังไม่พอจะให้ฉันรินให้อีกแก้วก็ได้นะมาเดลีนยิ้มออกมาอย่างสบายๆขณะถือขวดไวน์แดงด้วยมือเรียวเพียงหนึ่งข้างจากนั้นเธอคว่ำปากขวดไว้เหนือเท้าของเมเรดิต เมเรดิตรีบถอยหลังไปสองสามก้าวขณะที่มองดูมาเดลีนอย่างไม่น่าเชื่อสายตาที่ว่าเธอกำลังรินไวน์ให้พร้อมกับรอยยิ้มบนหน้า เป็นอะไรไปเธอไม่ชอบไวน์แดงงั้นเหรอถ้าอย่างนั้นเธอคงพอใจกับอาหารที่ตัวเองเป็นคนทำใช่ไหม เมื่อเห็นเมเรดิตมองเธออย่างตกตะลึงมาเดลีนเลิกคิ้วขึ้นก่อนเธอจะหยิบอาหารสองสามอย่างที่เมเรดิตตั้งใจทำและเทลงต่อหน้าผู้หญิงคนนั้น แล้วของพวกนี้ล่ะเธอชอบมันไหม เมเรดิตกัดฟันแน่นในขณะที่รู้ว่าไม่เพียงแค่ชุดที่เธอใส่มายั่วยวนเจเรมี่เท่านั้นที่พังพินาศในตอนนี้แต่ยังรวมถึงโต๊ะอาหารที่กองอยู่ที่พื้นอีกด้วย เธอกัดฟันแน่นด้วยความโกรธขณะที่ใบหน้าของเธอคล้ายกับจะระเบิดออกมาเต็มที่ ขณะที่เห็นมาเดลีนมองเธอด้วยท่าทางตลกๆและเต็มไปด้วยการยั่วยุเมเรดิตกำหมัดแน่น วิล่าควินยายสารเลว เธอด่าและรีบพุ่งเข้าหามาเดลีน มาเดลีนยิ้มเบาๆหยิบแก้วขึ้นมาแล้วโยนไปที่เท้าของเมเรดิต เพลงแก้วแตกกระจายทันทีพร้อมกับเศษแก้วกระจัดกระจายไปทั่ว อ่าเมเรดิตสะดุ้งและถอยกลับไปตามทางที่เธอเดินมาก่อนหน้าเธอเซถอยหลังไปสองก้าวแล้ววิ่งเข้าไปในตู้ที่อยู่ข้างหลังเธอ เธอคิดไม่ถึงว่ามาเดลีนจะขว้างแก้วใส่เธอ แกกล้าขว้างแก้วใบนั้นใส่ฉันได้ไงเมเรดิตพูดออกมายังติดขัดกับการที่เห็นความรุนแรงตรงหน้าวิลล่าควินฉันคิดว่าเธอเหนื่อยที่จะอยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วเอาละในเมื่อเธออยากที่จะตายขนาดนั้นฉันจะสงเคราะห์เธอเองและเธอจะมีชีวิตอยู่อย่างทรมานและไม่สามารถที่จะอยู่หรือตายได้เหมือนมาเดลีน บทที่สามร้อยสิบสอง ดวงตาของเมเรดิตเต็มไปด้วยประกายของนักฆ่าเธอมีเจตนาที่ต้องการฆ่าอย่างชัดเจนเหมือนแววตาของเธอดูคล้ายว่าต้องการฆ่ามาเดลีนด้วยมีดนับพันเล่ม เธอหยิบกรรไกรอันใหญ่หลังตู้และชี้ปลายแหลมเข้าหามาเดลีนและพุ่งไปที่มาเดลีนอย่างโหดเหี้ยม เมเรดิตอัดแน่นไปด้วยความโกรธและเธอต้องการที่จะสั่งสอนให้ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าได้สำนึกและลงเอยแบบเดียวกันกับที่มาเดลีนเคยเจอ กระนั้นท่าทีของมาเดลีนในตอนนี้ไม่เกรงกลัวเลยสักนิดเธอหลบปลายแหลมของกรรไกรได้ เธอใช้โอกาสนั้นจับแขนของเมเรดิตไว้อย่างใจเย็นในขณะที่เมเรดิตถือโอกาสนั้นตวัดกรรไกรไปรอบ ฮ่าฮ่า ดวงตาสีอัลมอนด์เบิกกว้างเธอยกมืออีกข้างขึ้นเพื่อทำการลอบโจมตีมาเดลีนแต่มาเดลีนรู้ทันและมองออกในทันทีขณะที่เมเรดิตหยุดมาเดลีนยกมือขึ้นเล็กน้อยก่อนที่จะตบลงบนหน้าเมเรดิตอย่างเต็มแรง จากการถูกตบเมเรดิตก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บอย่างสุดเสียง บาดแผลที่อยู่บนหน้ายังไม่หายดีและยังเปียกชุ่มไปด้วยไวน์หลังจากถูกตบความเจ็บปวดที่ร้อนแรงก็แผดเผาซึมซับเข้าไปในส่วนใต้ผิวหนัง ใบหน้าของฉันเธออุทานออกมาพร้อมดวงตาเบิกกว้างด้วยความโกรธ เธอไม่อยากเห็นแววตาที่หยิ่งยโสและเลือดเย็นของมาเดลีนในขณะนี้หลังจากเงยหน้าขึ้นเธอไม่สามารถหยุดร่างกายที่สั่นเทาของตัวเองได้ เป็นอะไรไปล่ะในที่สุดเธอก็ได้ลิ้มลองการที่ถูกเอาเกลือมาทาที่แผลมันรู้สึกยังไงแล้วสินะมาเดลีนหัวเราะออกมาเบา ฮ่าฮ่า เธอวิล่าควินมันจะดีมากถ้าปล่อยฉันตอนนี้เมเรดิตโกรธรำคาญและเธอต้องการหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้สักทีวิล่าควินฟังให้ดีนะปล่อยมือฉันตอนนี้ไม่เช่นนั้นไม่เช่นนั้นฉันจะทำให้เธอเสียใจ เสียใจมาเดลีนขยับริมฝีปากกรีดยิ้มน่ากลัวออกมาแต่เธอไม่ได้ปล่อยเธอแต่อย่างใดแต่กลับจับข้อมือเมเรดิตแน่นขึ้น ดวงตาที่สวยงามคู่นั้นระเบิดแสงแหลมคมรังสีของแสงพุ่งเข้าไปเมเรดิตเธอควรฟังฉันให้ชัดเจนอีกครั้งฉันไม่ใช่มาเดลีนที่จะยอมให้ตัวเองถูกเหยียบย่ำและโดนเอาเปรียบ ฉันรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอได้ทำกับมาเดลีนและแม้ว่าฉันอาจจะดูเหมือนมาเดลีนมากขนาดไหนแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเธอจะสยบฉันได้ด้วยวิธีการเดียวกัน มาเดลีนเงยหน้าขึ้นจ้องผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าด้วยดวงตาสวยงามและเยือกเย็นด้วยน้ำเสียงที่เฉียบคมเธอพูดว่าเมเรดิตส่องกระจกดูตัวเองตอนนี้สิไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาและหัวใจของเธอทุกอย่างที่เกี่ยวกับเธอทั้งสกปรกและน่าเกลียดนี่เธอยังคิดว่าเจเรมี่ต้องการเธอที่เป็นแบบนี้อยู่ไหม เธอหัวเราะเยาะสายตาของเธอเต็มไปด้วยการเยาะเย้ย อย่าพูดถึงตำแหน่งใหญ่ของการขึ้นเป็นนายหญิงแห่งตระกูลวิทแมนอีกเลยเธอไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยที่จะเข้าประตูวิทแมนด้วยซ้ำมาเดลีนหัวเราะเยาะและสะบัดข้อมือของเมเรดิตทิ้ง เมเรดิตเซถอยหลังด้วยความงุนงงรังสีสังหารของเธอถูกบดขยี้ด้วยรังสีของความเจิดจ้าของมาเดลีน เธอเอามือสัมผัสแก้มของตัวเองขณะมองจ้องมาเดลีน เธอกัดฟันอย่างบ้าคลั่งแต่การกระทำพวกนั้นไม่สามารถชำระล้างความโกรธที่มีภายในใจได้แม้แต่นิดเดียว ไม่นานจากนั้นมีเสียงกระดิ่งดังขึ้นเมเรดิตหันหน้าไปดูทันทีเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นเจเรมี่ที่กำลังจะเข้ามาหรือไม่เธอรีบกำจัดสีหน้าความเกลียดชังทั้งหมดทิ้งทันทีและสวมหน้ากากแห่งความอ่อนแอที่ถูกทำร้ายก่อนจะวิ่งร้องไห้ไปหาเขา เจเรมี่ยืนงงเมื่อเห็นเมเรดิตวิ่งมาทางตัวเอง เหมือนว่าเธอสวมชุดที่ดูดีแต่กลับเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไวน์ไปทั่วผมของเธอยุ่งเหยิงแล้วเธอดูกระอักกระอ่วนเป็นอย่างมาก เจเรมี่ทันใดนั้นเมเรดิตรีบเข้าไปอย่างเร็ว เธอวิ่งเข้าใส่เขาก่อนจะเหวี่ยงตัวเองเข้าไปและกอดรัดเขาไว้แน่น เจเรมี่ขมวดคิ้วทอเขารู้สึกไม่พอใจและกำลังจะผลักเมเรดิตออกไปแต่ในทันใดนั้นเธอเริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้น เจเรมี่ทำไมกันฉันต้องมีสภาพแบบนี้ด้วยทำไมคุณควินถึงอยากสร้างปัญหาให้ฉันทุกทีเธอวางแผนลักพาตัวฉันออกมาจากโรงพยาบาลมาก่อนแถมให้พวกผู้ชายพวกนั้นย่ำยีและทำให้ฉันอับอาย เธอบอกว่าฉันสกปรกและไม่คู่ควรกับคุณเธอโยนอาหารที่ฉันตั้งใจทำขึ้นเพื่อคุณลงพื้นและล้อฉันว่าไม่มีค่าพอที่จะทำอาหารให้คุณยิ่งไปกว่านั้นเธอยังตบหน้าฉันหลายทีฮือฮือคุณควินเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวมากจริงๆเจเรมี่ นาทีที่เมเรดิตฟ้องเจเรมี่ใช้สายตามองไปยังร่างคุ้นเคยที่อยู่ภายใต้แสงไฟ เขาเงยหน้าขึ้นเห็นมาเดลีนยืนอยู่ไม่ไกลแต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวลเขาผลักเมเรดิตที่กอดเขาไว้แน่นออกไปและเดินไปทางมาเดลีน วีล่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ บทที่สามร้อยสิบสาม เมเรดิตคิดไม่ถึงว่าเขาจะผลักเธอออกไปอย่างง่ายดายเธออึ้งเป็นอย่างมาก เธอได้ยินเจเรมี่เรียกชื่อวีด้วยความเป็นห่วงความกังวลในน้ำเสียงของเขามันต้องเป็นของเธอคนเดียว ทว่าตอนนี้เขากำลังใช้เสียงนั้นกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ อะไรที่ทำให้เมเรดิตประหลาดใจมากไปกว่านั้นก็คือตอนนี้เธอเห็นมาเดลีนนั่งอยู่บนพื้นด้วยสีหน้าหมดหนทางและอ่อนแอราวกับว่าเธอถูกใครบางคนผลักให้ล้มลง ทำไมคุณถึงนั่งอยู่บนพื้นเจเรมี่เดินไปหามาเดลีนก่อนจะคุกเข่าอยู่ข้างๆเธอมุมตาและคิ้วของเขาถูกแสดงด้วยความอ่อนโยนและความเสียใจเล็กๆซึ่งหาได้ยากปะปนอยู่ใบหน้านั้น มาเดลีนเหลือบตาคู่สวยของเธอไปทางเมเรดิตที่อยู่ข้างหลังเจเรมี่ ถ้าฉันบอกว่าคุณครอฟอร์ดผู้มีคุณธรรมสูงคนนี้ผลักฉันล้มกับพื้นคุณจะเชื่อฉันไหมเธอมองตาลึกล้ำของเจเรมี่อย่างไร้เดียงสา ขณะที่เมเรดิตได้ยินแบบนี้เธอกำหมัดแน่นและพูดปกป้องตัวเองด้วยความโกรธวิล่าเธอพูดเรื่องอะไรกันฉันเนี่ยนะเป็นคนผลักเธอมันเป็นเธอคนเดียวเลยที่เป็นคนยั่วยุและทำลายอาหารเย็นที่ฉันเตรียมไว้ให้เจเรมี่ เธอนั้นแหละที่ตบฉัน จากนั้นเธอได้พูดด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยล้าในขณะที่นั่งลงข้างๆเจเรมี่ก่อนจะจับแขนของเขาและพูดว่าเจเรมี่อย่าหลงกลผู้หญิงคนนี้เธอรังแกฉันฉันไม่ได้แตะต้องเธอแม้แต่ปลายนิ้วเจเรมี่คุณเชื่อฉันไหม เมเรดิตมองไปที่เจเรมี่อย่างลึกซึ้งและรอคำตอบที่จะทำให้ตัวเองพอใจ ทว่าแทนที่จะให้ความสนใจกับเมเรดิตเจเรมี่ค่อยๆเอามือของตัวเองพยุงมาเดลีนลุกขึ้นจากพื้น โอ๊ยมาเดลีนขมวดคิ้ว เจเรมี่มองไปที่บริเวณที่เธอได้รับบาดเจ็บเมื่อเช้าจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เจ็บมากไหม ก็นิดหนึ่ง ให้ผมช่วยคุณนะเจเรมี่ตอบกลับพร้อมกับเอามือของเขาอบรมรอบไหล่ของมาเดลีนเขาช่วยพาเธอนั่งลงที่โซฟาอย่างอ่อนโยนอย่างพิถีพิถัน เมเรดิตแทบไม่เชื่อสายตากับสิ่งที่ตัวเองได้เห็นดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาและความเกลียดชังมากมายได้แผดเผาในใจเธอ ขณะที่เห็นเจเรมี่นำกล่องยาขนาดเล็กออกมาและกำลังเตรียมที่ปฐมพยาบาลลงให้มาเดลีนเป็นการส่วนตัวเมเรดิตรักษาท่าทีที่อ่อนน้อมสง่างามและอ่อนโยนของเธอ เจเรมี่นี่คุณไม่เชื่อฉันจริงๆแต่ดันไปเชื่อปีศาจหญิงคนนี้แทนเหรอเมเรดิตชี้ไปที่มาเดลีนด้วยความโกรธดูไม่ออกหรือไงว่าเธอกำลังแสดงอยู่ นิ้วยาวที่ถือแผ่นสำลีอยู่หยุดชะงักลงการแสดงรถที่พุ่งเข้ามาเกือบจะชนเป็นการแสดงวีล่าพยายามช่วยแจ็คสันอย่างไม่คิดชีวิตนั่นคือการแสดงบาดแผลที่อยู่บนเท้าของเธอคือการแสดงด้วยงั้นเหรอ เขาถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาน้ำเสียงเฉยเมยของเขาเหมือนกับลมหนาวพัดกระทบหูของเมเรดิต เมเรดิตอ้าปากค้างและพูดไม่ออก มาเดลีนเลิกคิ้วพร้อมกับยิ้มออกมาเผยให้เห็นแก้มบุ๋มที่ดูเหมือนมาเดลีนมากคุณครอฟอร์ดฉันรู้ว่าเธอคิดอยู่เสมอว่าฉันต้องการขโมยเจเรมี่ไปจากเธอซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอมุ่งเป้ามาที่ฉันมาเสมอไม่ว่าใครจะทำอะไรไว้สวรรค์เฝ้าดูอยู่สิ่งชั่วร้ายที่เธอได้ทำลงไปแน่นอนเธอรู้อยู่แก่ใจในใจเจเรมี่เองก็รู้เช่นกันเธอไม่สามารถทำให้ชื่อของฉันแปดเปื้อนได้ด้วยคำเพียงไม่กี่คำ เธอ เมเรดิตโกรธจนแทบจะกระโดดถีบหน้า เบ้าตาของเธอปริแตกจากความโกรธที่สะสมแต่เธอไม่สามารถพูดออกมาได้ เธอเป็นคนที่ตั้งแง่กับคนอื่นมาโดยตลอดมันตั้งแต่ตอนไหนกันที่เธอถูกเล่นงานกลับมา เธอกล้าดียังไงวีล่าควิน เมเรดิตกัดฟันและจ้องหน้าที่ยิ้มแย้มของมาเดลีน เธออยากแทงให้ทะลุใบหน้านั้น คุณควรไปไตร่ตรองดูว่าคุณทำอะไรลงไปเจเรมี่เอ่ยขึ้นสนับสนุนมาเดลีน เมเรดิตกำหมัดแน่นด้วยความไม่พอใจหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแต่สุดท้ายเธอก็ไม่สามารถปลดปล่อยมันได้เธอทำได้เพียงร้องไห้เสียใจเจเรมี่เราอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีแต่คุณปฏิเสธที่จะเชื่อฉันจริงๆหัวใจของฉันกำลังสลายเธอพูดก่อนที่จะปิดหน้าและวิ่งร้องไห้ออกไปทางประตู เจเรมี่ยังคงเมินเฉยและปฐมพยาบาลให้มาเดลีนต่อโดยที่ไม่สนใจมองเมเรดิตสักนิด ทั้งหมดนั้นถูกฉายผ่านตาเมเรดิตอย่างไรก็ตามภาพที่เมเรดิตวิ่งออกไปด้วยท่าทางที่เจ็บปวดทำให้เธอรู้สึกมีความสุขมาก บทที่สามร้อยสิบสี่ เมเรดิตรู้ได้สักทีนะว่าการที่ถูกผู้ชายที่ตัวเองรักไม่เชื่อใจมันรู้สึกยังไง ทุกสิ่งที่ฉันทำในวันนี้มันเทียบไม่ได้เลยกับการที่ฉันเคยถูกเธอทำให้อับอายและทั้งยังถูกใส่ร้ายมากมายมาก่อน แน่นอนอยู่แล้วว่าฉันมีสิ่งตอบแทนเธอมากกว่านี้ ช่วงนี้ผมมักจะทำให้คุณเจ็บและเสียใจเสมอเสียงทุ้มแหบแห้งของเจเรมี่เกิดขึ้นอย่างแผ่วเบาแต่ผมสัญญาว่าเรื่องแบบนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นอีกแน่นอน มาเดลีนหันหน้าไปทางเขาในจังหวะเดียวกันกับที่เขาเงยหน้าขึ้นมาสบตาเธอ ดวงตาทั้งสองคู่เข้าหากันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเขามีดวงตาที่ลึกล้ำราวกับทะเลที่ดูราวกับว่าพวกมันกำลังกระเพื่อมด้วยกระแสน้ำวนที่น่าเวียนหัวความสนใจทั้งหมดของมาเดลีนถูกดึงดูดมาที่เขาในคราวเดียวกัน อัตราการเต้นของหัวใจของมาเดลีนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเธอยังรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากหูจนถึงแก้มของเธออย่างช้าๆจนกระทั่งใบหน้าของเธอร้อนเผา เธอมองใบหน้าที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ใบหน้าหล่อที่อยู่ตรงหน้าเธอด้วยความสับสนเล็กน้อยในขณะที่หัวใจเต้นเร็วขึ้นคลื่นอ่อนๆค่อยๆกระจายออกจากดวงตาที่ชัดเจนและมีเสน่ห์ดั่งเดิมทำให้เธอรู้สึกถูกยั่วยวนในขณะนี้ ขณะที่มาเดลีนมองเขาด้วยสายตาหลงไหลหัวใจของเจเรมี่ก็เริ่มเต้นผิดปกติเช่นกัน ใบหน้าของผู้หญิงตรงหน้านี้เหมือนกับผู้หญิงที่อยู่ในฝันเขามาตลอด เขารู้สึกสะเทือนใจในขณะนี้ กระนั้นเขาจำได้ขึ้นใจว่าทั้งสองคนแตกต่างกันเขาจะไม่หวั่นไหวแต่ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปตอนนี้ทำให้เขาหลงเพลิดเพลินไปกับมัน ดูเหมือนว่าเขากำลังซ่อนความเสน่หาที่มีต่อผู้หญิงตรงหน้าของเขาจริง ฮ่าฮ่า ทำไมคุณเอาแต่มองผมแบบนั้นเขาถามด้วยน้ำเสียงต่ำมาเดลีนสะดุ้งเธอรู้สึกว่าการหายใจและการเต้นของหัวใจของเธอยุ่งเหยิงไปหมดเธอเกือบจะถูกครอบงำด้วยความเร่าร้อนที่คุ้นเคย จากนั้นเธอก็นึกอะไรบางอย่างได้ ฉันจิบไวน์แดงที่เมเรดิตเตรียมไว้ให้คุณก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าเธออาจจะผสมยาลงในไวน์เพราะต้องการให้คุณหลับนอนกับเธอ ตอนนี้ฉันรู้สึกเวียนหัว มาเดลีนใช้ข้ออ้างอันนั้นเพื่อขจัดความสงสัยในใจของตัวเองให้พ้นไป เมื่อได้ยินเช่นนั้นเจเรมี่ได้นึกถึงอะไรบางอย่างออกทันทีทันใดนั้นความเศร้าได้ถูกแสดงออกบนใบหน้าและความไม่พอใจได้แผ่ซ่านระหว่างคิ้วของเขาไปทั่ว เมื่อหกปีก่อนเขาเชื่อว่ามาเดลีนใช้ยานั้นเพื่อจะได้หลับนอนกับเขาไม่ว่ามาเดลีนจะอธิบายและบอกเขายังไงว่าจริงๆแล้วเมเรดิตเป็นคนบงการเรื่องทั้งหมดแต่ดูเขาก็ไม่เชื่อเธอสักนิด ตอนนี้เขารู้ตัวว่าเขาทำผิดต่อเธออีกครั้งแล้ว เพราะความรู้สึกผิดที่มีได้อัดแน่นที่ใจเขาช่วงเวลานี้เจเรมี่เองรู้สึกหายใจอย่างติดขัด ที่จริงแล้วเขาทำผิดอะไรกับเธอเขาเคยนับบ้างไหมว่าได้ทำผิดต่อเธอกี่ครั้ง แม้ว่าเขาจะนับได้แต่ว่าเขาจะชดใช้มันยังไง ขณะที่เจเรมี่ตกอยู่ในภวังค์เขาเห็นว่ามาเดลีนลุกขึ้นยืนอย่างไม่มั่นคง ฝีเท้าของเธอเงอะงะคล้ายว่าเธอกำลังเมา เจเรมี่รีบลุกขึ้นและโอบกอดเธอไว้ในอ้อมแขน เมื่อตกอยู่ในอ้อมกอดที่คุ้นเคยแต่ไม่คุ้นชินมาเดลีนรู้สึกเร่าร้อนมากขึ้นกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่ลอยอยู่รอบๆปลายจมูกของเธอนั้นให้ความรู้สึกเหมือนกับขนนกได้ตกลงไปในหัวใจทำให้มันรู้สึกจักจี้ ปล่อยฉันฉันต้องกลับไป คุณคิดว่าผมจะพาคุณไปส่งให้เฟลิเป้ในสภาพนี้หรือไงกันเสียงแหบของเขาลอยเข้ามาในหูของเธอด้วยความมึนงงที่ไม่สามารถบรรยายได้ มาเดลีนเงยหน้าขึ้นมองกับดวงตาของเธออ่อนโยนราวกับแอ่งน้ำคุณหมายถึงอะไรอย่าบอกนะว่าคุณจะให้ฉันอยู่แบบนี้กับคุณถ้าคุณไม่ปล่อยฉันกลับไป หลังจากที่ได้ยินดังนั้นเสียงเจเรมี่แผ่วลงกว่าเดิมเราทำไปแล้วครั้งหนึ่งจะเป็นอะไรไปถ้าจะทำอีกครั้งสิ่งสำคัญคือมันจะทำให้สถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้คลี่คลายลง โดยไม่รอคำตอบจากมาเดลีนเจเรมี่รีบอุ้มเธอแล้วเดินไปที่ห้องนอน บทที่สามร้อยสิบห้า ดูเหมือนว่าเจเรมี่เขาจะไม่ล้อเล่นแต่มาเดลีนไม่ได้คิดที่จะมีความสัมพันธ์กับเจเรมี่อีกเป็นอันขาดแล้วในคืนนั้นที่เกิดขึ้นในเอพริลฮินเธอสร้างสถานการณ์โดยอาศัยความมึนเมาของเขา เธอไม่มีทางยอมให้ตัวเองถูกผู้ชายคนนี้เล่นงานอีกเป็นอันขาด มาเดลีนต้องการที่จะไปให้พ้นจากสถานการณ์นี้แต่สติของเธอค่อยๆหลุดลอยไปเธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอค่อยๆเปลี่ยนไป ยาปลุกอารมณ์นี้ทำให้สติของเธอที่มีลดน้อยลงทำให้ตัวเธอเองไปซบกับอกของเจเรมี่โดยไม่รู้ตัว เธอกำลังสูญเสียการควบคุมตัวเองไปอย่างสิ้นเชิงในขณะที่เธอได้กลิ่นหอมเย็นและความรู้สึกอบอุ่นจากร่างกายของเขา เมเรดิตบ้ามากที่จะเตรียมไว้แบบนี้นี่เธอแค่จิบเล็กน้อยไม่คิดว่าฤทธิ์ของยาจะมีอานุภาคเช่นนี้ ฉันรู้สึกได้ว่าเขาได้พาเธอมาในห้องแล้วมาเดลีนใช้ความมุ่งมั่นและเจตนาที่ชัดเจนของเธอคว้าคอเสื้อของเขาไว้แน่นเจเรมี่ปล่อยฉันไป เธอพูดมั่นใจว่าเธอหมายความอย่างนั้นจริงๆแต่แล้วเธอก็พบว่าเสียงของเธอมีเสน่ห์อย่างผิดปกติเธอกำลังปฏิเสธอย่างเห็นได้ชัดแต่น้ำเสียงนั้นทำให้ดูเหมือนเป็นการเชิญชวนแทน เจเรมี่เหลือบมองหญิงสาวที่มีเสน่ห์มากขึ้นในอ้อมแขนของเขาแล้วเดินต่อไป รีบวางฉันลงเจเรมี่คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ มาเดลีนยังคงพึมพำเมื่อจู่ๆเธอรู้สึกหนาวไปทั้งตัว เจเรมี่วางเธอลงในอ่างอาบน้ำไม่ต้องกลัวผมจะไม่บังคับคุณในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนราวกับสายน้ำที่พัดเข้ามาให้ความอบอุ่นกับหัวใจเธอคำพูดของเขาทำให้เธอประหลาดใจ อดทนหน่อยมันจะไม่เป็นไรนะ คำพูดของเขาฟังดูอ่อนโยนน้ำเสียงที่ใช้กับเธอในตอนนี้ฟังดูเหมือนไม่เคยได้ยินมาก่อนมาเดลีนสงบลง เขาถอดเสื้อคลุมที่อยู่ด้านนอกของเธอออกและกำลังที่จะทำการถอดเสื้อผ้าข้างในทันใดนั้นเธอได้ตรึงข้อมือเขาไว้ไม่ให้เขาได้ทำต่อ ฉันจะทำเองเพราะงั้นออกไปได้แล้ว ขณะที่สัมผัสความร้อนที่มาจากมือของเธอเจเรมี่จึงพยักหน้าเบาๆเรียกผมหากมีอะไรงั้นผมจะออกไปรอข้างนอก ตกลงมาเดลีนพยักหน้าอย่างแรงและปล่อยมือที่เธอจับไว้นั่น หลังจากเห็นว่าเจเรมี่หันกล้าวปิดประตูห้องน้ำไปแล้วมาเดลีนเปิดน้ำเย็นและชโลมเปียกโชกไปทั่วตัว ในคืนฤดูใบไม้ร่วงนั้นมีลมพัดเย็นๆและฝนเริ่มตกลงมา เจเรมี่ยืนอยู่ที่หน้าขอบหน้าต่างฟังเสียงฝักบัวที่ดังมาจากห้องน้ำความคิดของเขาล่องลอยไปไกล อดีตกำลังค่อยๆท่วมเข้าหัวใจของเขาเหมือนสายฝนที่หนาแน่นนอกหน้าต่าง เขาจำได้ว่าครั้งหนึ่งมาเดลีนมาหาเขาพร้อมกับหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอได้กระนั้นเขาไม่ลังเลที่จะทำลายหลักฐานเพื่อปกป้องเมเรดิธ เธอถามเขาทั้งน้ำตาว่าเขาคิดว่ามันสำคัญไหมถ้าเธอตายไป เขาหัวเราะเยาะและถามเธอกลับไปว่าเธอตายหรือยังล่ะ เมื่อนึกถึงตอนนี้สิ่งที่เขาพูดในตอนนั้นต้องทำให้เธอเจ็บปวดทิ่มแทงหัวใจเธอยังไงในขณะนี้ความเจ็บปวดกำลังเสียดแทงหัวใจของเขามากขึ้นเป็นพันเท่า หลังจากที่เธอเสียชีวิตไปแล้วทำให้เขารู้ว่าเธอสำคัญกับเขามากขนาดไหน มาเดลีนได้ยินไหมว่าฉันเสียใจ แต่เธอใจร้ายจังเลยที่ไม่ได้ให้โอกาสฉันได้เสียใจเลย ฉันแพ้แล้วจริงๆเขายิ้มอย่างขมขื่นขณะมองท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ฝนตกดวงตาของเขาร้อนขึ้นอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เกร่ง ทันใดนั้นเกิดเสียงโครมครามขึ้นในห้องน้ำเจเรมี่ดึงความคิดตัวเองกลับมาทันทีและรีบตรงไปที่ห้องน้ำโดยไม่รีรอ ทันทีที่เขาเข้าไปในห้องนั้นเขาเห็นมาเดลีนนั่งตัวเปียกโชกอยู่ในอ่างอาบน้ำสีหน้าของเธอดูจืดและเลือนลาง สายตาของเขาเปลี่ยนไปและอุ้มเธอขึ้นมาด้วยความเป็นห่วงชุดที่เปียกโชกของเธอได้กลิ่นกายบนเรือนร่างที่สวยงามอย่างแนบชิดและทันทีที่ความอบอุ่นจากฝ่ามือของเขาถูกส่งผ่านไปยังร่างกายของเธอมาเดลีนอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน วีล่าคุณเป็นไงบ้าง เขาเรียกชื่อของเธออย่างไม่รู้ตัวมีร่องรอยของความวิตกกังวลในน้ำเสียงของเขาเอง มาเดลีนส่ายหัวฉันไม่เป็นไรปล่อยให้ฉันอาบน้ำอีกสักพักนะฉันดีขึ้นมากแล้ว จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ